ให้เราทำการเซตค่าตัวกล้องนะคะ โดยการหมุนตัวกล้องหนึ่งรอบนะคะ แล้วหมุนเลนส์กระดกอีกหนึ่งรอบค่ะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับความเข้มของเส้นสายใยนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะ ชี้ซ้ายขวานะคะ เป็นการเลือกความเข้มนะคะของเส้นสายใยค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สาม นะคะ V เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่าองศาแนวดิ่งตรงนี้นะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ก่อนรับชมคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะเมื่อคลิปที่แล้วนะคะ หนึ่งก็ได้ทำการแนะนำกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส สองสามสอง มือสองไปแล้วนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ หนึ่งก็จะมาแนะนำปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเขาค่ะ เดี๋ยวเรานะคะไปดูกันเลยนะคะ ว่าปุ่มฟังก์ชันการใช้งานของเขามีอะไรบ้างค่ะค่ะสำหรับปุ่มฟังก์ชันการใช้งานนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ปุ่มแรกเลยนะคะ ปุ่มแรกนะคะคือปุ่มสีเขียวค่ะ ปุ่ม power นี่นะคะ ก็จะเป็นปุ่มที่เปิดปิดเครื่องนะคะ เมื่อเราทำการเปิดเครื่องขึ้นมาแล้วนะคะ ให้เราทำการเซตค่าตัวกล้องนะคะ โดยการหมุนตัวกล้องหนึ่งรอบนะคะ แล้วหมุนเลนส์กระดกอีกหนึ่งรอบค่ะ จากนั้นค่ะเรามาดูปุ่มต่อไปกันเลยนะคะ ปุ่มถัดมานะคะ ปุ่มรูปดาวค่ะ หรือว่าปุ่ม Key Star ตรงนี้นะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะเป็นการตั้งค่าต่างๆนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ก็จะเป็นการเปิดไฟหน้าจอค่ะ ที่ เอฟ สอง นะคะ จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องนะคะ แนะนำว่าให้เปิด on ไว้ตลอดนะคะ จากนั้นค่ะ กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สี่ นะคะ พี พี เอ็ม นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้านะคะ พี เอส เอ็ม ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าหน้าเป้าของเรานะคะ ว่าหน้าเป้าของเรานะคะอยู่ offset ที่เท่าไหร่นะคะ ให้เรานะคะกดที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ เพื่อป้อนค่าค่ะ ถ้าค่า offset ของเรานะคะ เป็นลบสามสิบนะคะ เราก็ใส่ที่ลบสามสิบค่ะ จากนั้นค่ะกด enter ค่ะ ต่อมานะคะที่ Signal ตรงนี้นะคะ จะเป็นการตรวจพบสัญญาณของเป้าปริซึมนะคะ เวลาถ้าเขาพบสัญญาณนะคะ จะเป็นแถบสีดำขึ้นมานะคะ ต่อมาค่ะที่ พี พี เอ็ม นะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าอุณหภูมินะคะของตัวกล้องค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ต่อไปนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นการตั้งค่าความเข้มของหน้าจอนะคะ โดยใช้ลูกศรเลื่อนขึ้นเลื่อนลงตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นการเลือกความเข้มของหน้าจอนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะ ตรงนี้นะคะจะเป็นการปรับความเข้มของเส้นสายใยนะคะ โดยใช้ลูกศรนะคะชี้ซ้ายขวานะคะ เป็นการเลือกความเข้มนะคะของเส้นสายใยค่ะ ค่ะ เมื่อเราตั้งค่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ให้กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ปุ่มต่อมาค่ะ เป็นปุ่มเช็คค่าพิกัดนะคะ ต่อมาค่ะที่ปุ่มเมนูนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ก็จะมีเมนูการใช้งานต่างๆนะคะ จะมีทั้งหมด สาม หน้านะคะ สำหรับพวกเมนูและโปรแกรมการใช้งานต่างๆนะคะ หนึ่งก็จะมาสาธิตในคลิปต่อๆไปนะคะ กด อี เอส ซี ออกมาค่ะ ปุ่มต่อมาค่ะ คือปุ่มวัดระยะนะคะ ปุ่มนี้นะคะก็ใช้ในการวัดระยะค่ะ ปุ่มต่อมาค่ะ ปุ่ม เอ เอ็น จี นะคะ ก็เป็นปุ่มที่เคลียร์หน้าจอและออกจากการวัดระยะนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ปุ่ม อี เอส ซี ค่ะ เป็นปุ่มที่ใช้ออกจากคำสั่งต่างๆนะคะ ต่อมาค่ะ ปุ่มสีฟ้าตรงนี้นะคะ ปุ่ม Enter ค่ะ ใช้ในการตอบเข้าตกลงนะคะ การใช้คำสั่งต่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันที่หน้าจอหลักนะคะ ที่หน้าแรกนะคะ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่งศูนย์เซตนะคะ จะเป็นการเซตค่าองศาแนวราบนะคะ เมื่อกดเข้ามานะคะ ตัวกล้องนะคะ เขาจะถามเรานะคะ ว่าต้องการเซตศูนย์ใช่หรือไม่ ให้ตอบ yes ค่ะ ค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นศูนย์นะคะ แล้วก็ทำการเปิดฉากหามุมได้เลยค่ะ ต่อมานะคะที่ เอฟ สอง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง hold นะคะ จะเป็นการล็อกค่าองศาแนวราบค่ะ H set ตรงนี้นะคะ จะเป็นการกำหนดค่าองศาเองนะคะ เมื่อเรากดเข้ามานะคะ เราสามารถกำหนดค่าองศาตรงนี้ได้นะคะ ว่าเราจะกำหนดให้เป็นค่าองศาที่เท่าไหร่ อย่างสมมุติว่าถ้าเราจะกำหนดอยู่ที่ สี่สิบห้า องศานะคะ จากนั้นค่ะกด Enter ค่ะ ค่ะ ค่าองศาแนวราบของเราตรงนี้นะคะ ก็จะอยู่ที่ สี่สิบห้า องศาค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันในหน้าที่สองค่ะ กดที่ เอฟ สี่ นะคะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ในหน้าที่สองนะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่งทิวนะคะ ก็จะเป็นการเปิดค่าชดเชยตัวกล้องค่ะ แนะนำว่าให้เปิดออนไว้ตลอดนะคะ ที่ เอฟ สอง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง อาร์ อี พี ค่ะ ตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ในการวัดมุมซ้ำค่ะ ต่อมาค่ะ ที่ เอฟ สาม นะคะ V เปอร์เซ็นต์ นะคะ จะเป็นการเปลี่ยนค่าองศาแนวดิ่งตรงนี้นะคะ จากองศาให้เป็นเปอร์เซ็นต์ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เราไปดูกันในหน้าที่ สาม ค่ะ กดที่ เอฟ สี่ ค่ะ เพื่อเปลี่ยนหน้าค่ะ ในหน้าที่ สาม นะคะ ที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง เอช บี แซด ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นการเปิดสัญญาณเตือนนะคะ การทำมุมทุกๆ เก้าสิบ องศานั่นเองนะคะ หากเราต้องการเปิดนะคะ ก็กด on ที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ จากนั้นค่ะ กด Enter ค่ะ ต่อมาค่ะที่ เอฟ สอง นะคะ จะตรงกับคำสั่ง อาร์ สแลช แอล ค่ะ จะเป็นการเลือกเปิดค่ามุมองศาแนวราบตรงนี้นะคะ ว่าเป็นหน้าซ้ายหรือหน้าขวานั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะที่ เอฟ สาม นะคะ จะตรงกับคำสั่ง ซี เอ็ม พี เอ็กซ์ นะคะ ตัวนี้นะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนการเซตค่าองศานะคะของตัวเลนส์กระดกนั่นเองค่ะ ค่ะ และสำหรับหน้าจอหลักของเขานะคะ ก็จะมีทั้งหมดอยู่แค่ สาม หน้านะคะ ค่ะ ปุ่มต่อมานะคะ ก็เป็นปุ่มตัวเลขและตัวอักษรตรงนี้นะคะ ก็จะใช้ในการป้อนข้อมูลต่างๆนั่นเองนะคะ ค่ะ แล้วนั่นก็เป็นปุ่มฟังก์ชันการใช้งานในเบื้องต้นนะคะ ของกล้อง TOTAL Station ยี่ห้อ Topcon รุ่น จี ที เอส สองสามสอง มือสองนะคะ และสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจกล้องสำรวจรุ่นนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นกล้องสำรวจรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมือหนึ่งหรือมือสองนะคะ หรือว่าจะเป็นอุปกรณ์ accessory อื่นนะคะ ก็สามารถเข้ามาเยี่ยมชมก่อนได้นะคะ ที่สาขารังสิตค่ะ หรือจะเป็นโชว์รูม P Number One จังหวัดสมุทรปราการก็ได้นะคะ ถ้าไม่สะดวกเข้ามาที่สาขานะคะ ก็สามารถเข้าไปเยี่ยมชมสินค้าและสั่งซื้อทางเพจออนไลน์ได้ค่ะ หรือจะโทรเข้ามาสอบถามก่อนได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง หก แปด สี่ สี่ หรือจะแอดไลน์เข้ามาพูดคุยกันก่อนได้นะคะ ค่ะ และสำหรับคลิปหน้านะคะหนึ่งจะมาสาธิตโปรแกรมอะไรนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามแล้วกดแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ